กายมาหลายวันแล้วไม่ได้ละผมแบบ ต้องแบบ
นี่
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ไปกัน
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เป็นง่อยละ
ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางไหนจ๊ะ เฮ้ยรู้สึกว่าสวยเกิน
รู้สึกว่าช่วงนี้
สวัสดี
น้ำหนักขึ้นรู้สึกว่ารอบเนี้ยน้ำหนักขึ้นแล้วแบบตัวหนักตัวหนาเท่าไหร่คือหน้าเริ่มแหละ หน้าเริ่มแบบ
ของผมเท่าเดิมน้ำหนัก งงมาก
น้ำหนักเพิ่มแล้วเพิ่มอีก
สวัสดีทุกคนครับ
แขนมันดูใหญ่ประมาณเราคิดไปเอง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก่อนแต่ก่อน
รู้สึกมีกล้ามเนื้อมากขึ้น
รู้สึกกล้ามเนื้อมาละ
อีกหน่อยต้อง ถอดเสื้อลายแล้วโชว์ซิกแพค
ไม่ได้ครับไม่ได้ยังอายุยังไม่ถึง20
นี่ นี่ เดี๋ยวผมไปเอาว่า
คืออุ้มหมาทุกวันทุกคนเคล็ดลับนะครับอุ้มหมาวันละ15 โล3 เวลา อุ้มอย่างนี้ อุ้มอย่างนี้เลยแล้วก็ตอนอุ้มหมาก็สควอตไปด้วย
มาคอด้วยเหรอแล้วหนักมากเจ็ด
ได้ ถ้าเป็นประโยชน์ คืออุ้มหมาเป็นประโยชน์
โล อุ้มสองตัวเลยคนละข้าง
ผู้สูงก็คือแขนหักก่อนพอดี เรา
เดี๋ยวผม
คุณเสื้อกดผมก็เสื้อกด
นี่ใส่แขนกุดคู่ปะเนี่ยเอ้ยตอนแรกไม่กุด
กด กดได้ กดได้ DIY
เดี๋ยวไปให้กุดมา
กดข้างไม่กดข้างละตกละ เห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู8 ล้านคนนะตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับมีลดพุงไหมลดพุงง่ายๆเลยก็คือ
มีรถพุง
งดของหวานน้ำตาลทุกอย่างลดแป้ง
รถพุงก็ถ้าออกกำลังกายก็จะเป็น squat
สควอตแล้วก็นี่ปะ
ก็ cardio โซนสอง
cardio แบบทุกวันไปเลย
cardio โซนสองด้วย
แต่ว่าไม่คนมาให้หัวใจสวัสดีครับน้องเลิฟโอ้ see you ไม่ได้เจอกันนานมากสวัสดีครับทุกคน
เก็ตนะ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ นี่ตั้งแต่ มีกล้ามนี่โชว์กล้ามใหญ่เลยนะเราเนี่ย
พี่เฟียจิครับเฟียจิ
เห็นอีก
อันนี้ก็คือสามารถบอกในไลฟ์ได้ว่าตอนนี้นะครับจะเรียกเฟียจิได้แต่ว่า ชื่อจริงกับนามสกุลจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะประกาศให้ทุกคนรับทราบกันนะครับ
เดี๋ยว บอกเขาไปเลยได้ไหมว่าชื่ออะไร
ได้เลยบอกได้เลยเพราะว่าใน
บอกมาครับชื่อ
ไอจี อันนั้นก็เริ่มแบบก็ใส่ชื่อใหม่ไปแล้วเรียกว่า ทรจิรนนท์โรจน์วรกันนะครับ
ชื่อไพเราะชื่อหลอดพี่
ชื่อหรอ
ชื่อหลอดนะเราเนี่ย
cardio ที่เป็นเส้นๆมีครีมชีสและเบคอน นั่นมันคาโบนาร่าหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า น่าจะคนละคาละ
ใช่นะ
<laughs> ต่อไปเรียกว่าพี่เฟียทรจิรนนท์โรจน์วรกันนะครับเรียกจิรพลสลิดไม่หันแล้วนะไม่หันละ
หัน
ไม่หันละเรียกทรจิรนนท์ หันเลยหันเลย ใครเข้ามาก็
ดู
ประกาศเลยว่า
หัวไวนะพี่เป็นหัวไวนะเว้ย
เฟีย เปลี่ยนเฟียทรทรทรครับไม่ทอทอทอนทอน
ทอทอทอ
ใช่เฟียทอนี่ไงเฟียทอ
พี่ทอเทพเจ้าสายฟ้าเหรอ
ใช่ ยังว่าเฟียจิได้นะจริงเฟียจิก็น่ารักดี
เรียกพี่จีได้แล้วใช่ไหม
คือ คือพี่เจมจิ
เอ้ย
<laughs> แต่ว่าเฟียจิ
ทอนเหรอ
แบบเงินทอน ใช่ทอนทอนตังค์หน่อย
ทอนเงินไหนเห็นปะออกแล้ว
ใช่ ทอนเงินไปเลย
ทอนมาหน่อย เอ้ยเราต้องมาตบมุกกันแล้ววันนี้
มาอย่างสีเหลือง
ฟัน
ขอบคุณนะพอละ อ่ะ เปลี่ยนเรื่องเลยอะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราจะไม่ได้ตัวเราจะไม่ได้ตัวเองอะ
ได้
กล้ามใหญ่กว่าคนข้างๆใช่ไหมพี่เฟซกล้ามใหญ่กว่าอีกอะ
ไม่จริงมันแค่มุมกล้อง
ยอมไม่ได้แล้วเดี๋ยวมา
ใช่เหรอเรากล้ามใหญ่ดู
ไหน มาไปไหน
<laughs>
อะไรมา
อะไรได้ อะไรนี้โอ้ยปวดแขนจังเลย
นี่ เอาแล้วผมวันนี้ก็จะมีแบบคนอวดกล้าม
โอ้ปวดแขนจังเลยเออปวดแขนจังเลย
นี่คือดัมเบลคือเป็นน้องหมา
ดัมเบลเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับทุกคนดัมเบล หายใจได้ดัมเบลแบบมีชีวิต แบบนี้จะเป็นนายเอกได้ไง เป็นได้ผม
เออ พี่หน่อย
เอง
แบบนี้จะเป็นไง
นิดเดียวเองจริงๆมันเล็กมากเลยนะ
ไม่ก็คือพระเอกก็ต้องใหญ่กว่า
ใช่เห็นไหมล่ะพระเอกเราใหญ่กว่าเยอะ
นายนายเอกต้องบอกบาง เฮ้ยพี่เฟยก็บอกบางนะ
ใช่ ตัวจริงเลยตัว
เปล่าก็ไม่รู้นะ
เราแค่อยากใส่เสื้อให้มันเต็มขึ้นตรงนี้ เพราะตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่ ตอน ตอนที่ยังผอมกว่านี้ แบบ มันผอมมากเลยเนาะ
เออแต่ก่อนผอมอะ ผอมเลยอ่ะ
แบบเลยอ่ะ
แต่ทีนี้ มีนวลมีความแบบเป็นกล้ามเนื้อ
เออมีกล้ามเนื้อเข้ามาก็โอเคมันแบบ
พระเอกแบบจับพระเอกทุ่มโอ้โห
ใช่ผมจับทุ่มได้มาเลย
คนก็เกินไป
ผมจับหมาที่บ้านบ่อยได้พอๆกัน
เฮ้ย ให้ทายหนักเท่าไหร่คุณจะยกผมไหวไหม
75
แรงนะอันนี้แรงนะ
60อ่ะ60
73ก็แค่นี้เหรอ อีจอบได้มาหรือปะอัปเดตผลงานหน่อยค่ะ
แล้ว มันต่างจาก75ตรงไหน
เออไม่ก็ห่าง2 โลไง
อ๋อห่างเยอะเลยเนาะ2 โลเนาะ
เนี่ยพี่เฟย์เขาบอกอัปเดตผลงานหน่อยครับ
ก็เป็นตัด อะไรนะ
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะน้องค่ะพี่ถามหรือใครถาม
อ๋ออัปเดตผลงานเหรอตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายนะครับซีรีส์
น้องเนี่ย
TheLoveMatter ติวเตอร์ติวรักจริงๆก็จะมีอีก เป็นรายการหนึ่งนะครับน่าจะได้ on air ช่วง ปลายปี รอติดตามกันนะครับมันคือไม่สามารถบอกได้แต่ว่าเป็นรายการนี้ <laughs> ยังไม่ถ่ายอีกหรอใช่รออยู่ครับช่วงนี้รอ process อยู่ มีเวิร์กช็อป
ก็มา ก่อนหน่อยอ่ะ
พี่ฟลุ๊คสูงเท่าไหร่ครับ
อีกกิโลสูง73 กิโลครับ
พี่ฟลุ๊คสูงกี่กิโล
สูง73 กิโลหนัก185ครับ
เกินมาตรฐานปะหาหมอ หาหมอด่วน
มาตรฐานชายไทยเลยอันนี้ สวัสดีคนดู10 ล้านคนตอนนี้ด้วยนะฮะมีอะไรสอบถามได้นะ
ช่วงนี้กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับสิวก็เลยขึ้น หนึ่งตึก นี่
นี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันนี่ขึ้นนี่ก็ขึ้นอ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมล่ะ ช่วงฮอร์โมน วัยวาวุ่นอะ
งานฮอร์โมนวัยวะวุ่น
มาตรฐานชายไทยหนูคิดไม่ดีแล้วหนูคิดอะไรล่ะที่คิดไม่ดี
มาตรฐานชายไทยหนูคิดไม่ดีเลย
หนูคิดอะไร
มาตรฐานชายไทยก็คืออาจจะเป็นความสูง standard 185เอ้ย เอ้ย มาตรฐานชายไทยเท่าไหร่
185แล้วนี่เป็นอะไรต่ำกว่ามาตรฐาน
ไม่อันนี้186ไง
หลอด อ๋อ186เลย
บอกไม่ได้จริงมันอ่อน
บอกไม่ได้เดี๋ยวโอเค
มันก็จุจุ
แล้วก็ทุกคนนะถ้าใครแบบว่าช่วงนี้กินน้ำน้อยแนะนำไม่ซื้อก็บอกน้ำมากินแบบอันเล็กๆพอ
กินเป็นขวดเลยอย่างนี้ อันนี้กี่ลิตรอะ2 ลิตรเหรอ
น่าจะ5 ลิตรมั้ง
ห้าเลยเหรอ
ใช่สิ
ถ้าวันหนึ่งกินได้ขนาดนั้นก็ดีนะ มาตรฐาน
นี่นะครับ
ชายไทย
หาซื้อได้ที่ซาริโอนะครับปักที่ตะกร้าได้เลย
คุโรมิ
โคโร
นี่น้ำดื่มตาคุโรมะ
ที่ซาริโอครับมีขาย ตามซาริโอ น่ารักมาก
กินได้เหมือนกัน
ก็กินได้เหมือนกัน
แต่ว่า น่ารักน้อยกว่า
ดูใหญ่ เท่าดีเลย
ก็จริงๆพี่เป็น
ใช่ครับใช่ครับที่เซ็นทรัลครับซาริโอเซ็นทรัล ซื้อมากี่เดือนละเดือนเดือนกว่าๆเพิ่งจะ เอามาใช้กิน อุ้ยน้ำหมดแล้วอ่ะเอา
ไปเติมผมก็หมดแล้วเหมือนกัน วัน
เดี๋ยวค่อยเติมไว้
เยอะมากอ่ะ เข้าน้ำหลายรอบไม่เป็นไรเราไม่
ขอดูก่อนว่ามันกี่ลิตรเมื่อกี้ขอเช็คก่อน
จะ นอนไม่เจอไม่เจอ
สรุปไม่ใช่5 ลิตรหรอกพูดแบบนี้แหละ
นึกว่าจะไปเอาน้ำ
2 ลิตร2 ลิตร2 ลิตร กล่อง
บอกแล้วว่า2 ลิตร 5 ลิตรจะใหญ่กว่านี้
5 ลิตรคือเท่านี้ก่อน
ถ้าผมเคยซื้ออะไร5 ลิตรน่าจะประมาณนี้ใช่ปะหรือนี่
5 ลิตรที่เขาไปยกไอ้ที่ในเซเว่นปะที่แบบอะไร
อืม
หนูมีคูปองส่วนลด
กินน้ำเยอะไปมันก็ไม่ดีหรอก
เราพูดโอเวอร์ไว้ก่อนให้ทุกคนแบบเฮ้ยมันจริงไหมแล้ว
พูดโซเวอร์
ได้มีอะไรพูดคุยกัน
เออเขาบอกพูดโซเวอร์คุณเฟียส
ก็ผมชอบพูดเวอร์คุณมีปัญหาไหมล่ะครับ
เฮ้ยคุณก็ใจเย็นสิ คุณก็ห้าวจัง
คุณอยากเล่นผมไหมล่ะครับคุณปิมพัฒน์
คุณใจเย็นนะ
วีนเลยปะรับเปลี่ยนบทเลย
ผมรู้ว่าน้ำตาลไม่ถึงคุณอย่าวีเลย
ถ้าวันนี้น้ำตาลไม่ถึง วันนี้ไม่ได้กินน้ำตาล
ง่วงนอนอ่ะ
วันนี้ยังไม่ได้น้ำตาลไม่ถึงเลยวันนี้กินแต่ข้าวไป
เพลีย
วันนี้กินข้าวไปนิดเดียวเอง น้ำตาลตกกับวีนเพื่อนงง
กินข้าวเยอะๆเปล่า
ใช่ กินนิดเดียว
น้ำตาลตกแล้ววีนเพื่อนงงเออวีนเพื่อนทำไมพี่เฟียส
ผมล้อเล่นเขาเรียกเป็นในนี่เป็นผมซ้อมบทอยู่เป็นบทวีน character เมื่อกี้คือเป็น น้องวีน
ผมอุตส่าห์มาส่งดอกไม้ให้หน่อยอ่ะเห็นไหมเขาน้อยเลย
ก็น้อยไปเถอะ
เอ้าไม่งงเหรอ
ขอบคุณนะแกที่ส่งมาให้ แต่ทีหลังไม่ต้อง
อ่านบทยังครับ
อ่ะ ล้อเล่น
ให้ทายว่าพี่อ่านกันยัง
ชาเกียรล้อเล่นก็ขำๆขำๆโถขอบคุณมากที่ส่งคอยมาเมียนตลอดเลยเพื่อนผม
เวิร์กช็อปหรือยังอ๋อ
ชอบแล้วไปชอบไปแล้วครับท่องบทไปแล้วในเดี๋ยวท่องให้ฟัง
ครับผมก็เออก็ไก่ของขายแล้ว
ไม่ วินเนอร์พี่จริงด้วย
ปล่อย
วินเนอร์พี่แสดงให้วินเนอร์นะพี่ใช่ไหม
ปล่อยผม ปล่อยผม
คือท่องอันนี้นะท่องของ ตัวละครอื่น ใช่ นี่นาย
สวัสดีครับ อืมชื่อผู้ไม่ใช่ผู้ สวัสดี
นี่นายเข้ามาได้ไง
อ๋อเปิดประตูเข้ามาเลย
แล้วตอนเล่นจริงก็ท่องเหมือนกัน ใช่ตอนเล่นจริงก็ วินเนอร์พี่จริงๆเลย
คิดถึงพี่ชื่ออะไรนะ
เห็นไหมล่ะ
ชื่ออะไรนะ
แล้วต้องไปจำหรอกอีกคนหนึ่งอะ
โอ้ย
จำผมพอ
นี่คุณเตชิน
มีฉาก NC NC คืออะไรล่ะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
เป็นซีคืออะไรยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ นิวยอร์กซิตี้หรือเปล่า
หรือเปล่า ของเรา มันดูดดื่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่น่ามีนะคะเราเป็นในนี่
เป็นเด็กนักเรียนใสๆนะฮะเรา
เราเป็นเรื่องใสๆแล้วก็ สถานการณ์ก็ เราแค่ เดินจับมือกัน
ก็เลยจับมือกันแค่นั้นเลย
ใช่แค่นั้นแหละ
เรา ด้วยกันจับมือกันกอดกันแค่นั้นเลย
ไม่งั้นไม่ดูแล้วเฮ้ยไม่ดูไม่ดูไม่ดูไม่ได้มัน ลองต้องลองดูต้องลอง
เอาไปดูก่อนว่าจับมือกี่ครั้งกอดกันกี่รอบ
ใช่ เราไม่สามารถ spoil อะไรได้แต่ว่า น่ารักคู่ของเรามันน่ารัก
ที่นี่เนาะต้อนมา
ไม่ลืมกินนี่แหละขอกิน